น้ำอยู่ตรงนั้นน่ะ หนักชิบหายไม่ได้กิน
เอามาต้มดิ เอาน้ำตัวเนี้ยต้ม
อยู่ไหนล่ะเครื่องต้มมีที่ไหนล่ะแต่กลิ่นแปลกๆ
มี
กินน้ำก๊อกจีน้ำกินน้ำก๊อก
กินน้ำที่เขามาถูพื้นนะนะครับ ที่เขาที่ป้าเขาเอามาถูพื้นน่ะ จริง ๆเขาใส่ขวดเพื่อเอาไปใส่น้ำยาล้างพื้น
เอามาอวดซิว่าคุณได้อะไรบ้างคะคุณ
ขี้เกียจลุกแล้วอะกาแฟ
เอาแล้วจะไปไหนกันต่อไหมเนี่ยไม่ไปใช่ไหมสรุปนอนอยู่บ้าน
รู้สึกว่า
อ้าวไปสิก็อวดก่อนว่าของมีอะไรบ้าง
ก็ซื้อลักลกทุ่งนะคะ หรือ Turkish Delight ข้างในก็ไม่รู้มันก็นั่นแหละค่ะ ให้เขาไปแกะกันเอง ก็ยังไม่รู้จะเอาไปให้ใคร เพราะว่ามีความรู้สึกว่าถ้าเอาให้นายเหมือนไม่
เนาะ
thoughtful เพราะว่าเขาเป็นคนไม่กินของหวาน
อยู่นะ
แล้วก็อันนี้ซื้อกินเองก็คือพริกนะคะ แล้วก็อันนี้คิดว่าได้กลับไปซื้ออีกแน่เลย เพราะว่ากระเป๋าเนี่ยสามารถ 30กิโล คือพรุนอร่อยมากแล้วมีความรู้สึกเป็นพรุนที่ได้ผลดีมาก กินไปนิดนิดหน่อยหน่อยเองค่ะวันนี้กินโยเกิร์ตไปหน่อยเจ๋เข้าน้ำแล้ว
แล้วดูซิชาซื้อมากี่
แล้วก็ชานะคะ อันนี้อันหนึ่ง
อ่ะ
corn ก็คือข้าวโพดอบ แล้วก็ไปอบสองรอบอะไรก็ไม่รู้ก็อร่อยดีกินเพลินๆยี่ห้อเดียวกันหมดเลย ร้านนี้เป็นร้านที่ตรงข้ามกับร้านที่ชื่อว่าอาลีบาบา
ร้านเดียวกัน
ราคาต่างกันเห็นเห็นเกือบจะประมาณห้าสิบเปอร์เซ็น
อ่ะดูชื่อร้านชัดๆนะคะเผื่อใครมาราคาไม่แพงด้วย
นี่ ใช่
พนักงานดีถ้าถ้าคุณไปตอนร้านจะปิด
มาลักยาพัสรีนะคะ ต้องหาข้อมูลดู
อืมอยู่ใน Spice
Spice Market ก็เป็นร้านใหญ่พอๆกับร้านที่ชื่อเนี่ยฮาเปอร์บาบาเนี่ยฮาเซอร์บาบาแต่อันนี้อาจจะร้านที่มาก่อนก็ได้ไม่รู้เหมือนกัน
Market ใช่ เออ
ช่างมันก็เอออิมาโนนุอยู่แถวย่านอิมาโนนุแล้วก็ได้ชามาอันนี้นี่อีกอันนึง คือสรุปรู้แล้วว่ามาจากไหน อันนี้คือมัลเบอรี่บด อันนี้คือพลัมบดกรอบเปรี้ยวๆหวานๆคิดว่าเดี๋ยวจะชิมแล้วก็ลองไปดูซิว่า work หรือเปล่าเพราะราคาไม่แพง
เปรี้ยวๆหวานๆรู้สึกแม่งเปรี้ยวอย่างเดียวไม่เคยมีเห็นมีรสหวานเลย
อันนี้คือเปรี้ยวที่ที่คาเรมคาเรมกินอ่ะเออ
อืม
ก็คือพรุน แล้วก็ซื้อชา
อืม
ก็ซื้อชากล่อง ตอนนี้ก็ซื้อยี่ห้อนี้เขาก็บอกว่าโอเค เป็นชา apple tea นะคะห้าลีราก็เท่าไหร่อ่ะร้อยหนึ่ง
ห้าลีลาร้อยหนึ่ง
ไม่ถึงอ่ะก็จริงๆก็ประมาณร้อยหนึ่งแล้วก็ชา pomegranate ก็คือชา
เออ
ทับทิม
ทำไมไม่
แล้วก็ซื้อเป็นผง ชาแอปเปิลแล้วก็ชาแอปเปิลอันนี้แบบห้าสิบลีราต่อกิโลอันนี้แบบสิบห้าต่อกิโล แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน อันนี้ก็คือซาเล็บ
สเล็ปสเล็ปสเล็ป
ซาเล็บก็คือ
ออกรูท
รากออคิดนะคะบดแล้วก็กินน่าจะกินแต่เฉพาะหน้าหนาวเพราะเท่าที่ดูมันก็ผสมชาผสมเลยช่วงนี้รู้สึกฮอตกันมาก ไม่รู้เหมือนกันเพราะทำไมมันเออเพียบเลย นี่ก็รู้สึกจะเป็นของทั้งหมด
สรุปเธอนอนฝั่งนู้นนะ
ใช่สรุปฉันนอนฝั่งนี้ก็เนี่ยค่ะ ของฝากทั้งหมดนะคะ ของฝากของตัวเองทั้งนั้นเลย อันนี้ของเรา
ไม่มีเตา
อันนี้ของเราของเรา
อ่ามาดูของคติบ้าง
ไม่ของคนอื่น ของปกติก็อันของเราหมดเลยไหม
อืม
แรกถั่ว อันนี้อะไรนะ chickpea ฮะ
ชิคพีเออ
Chickpea
chickpea ก็น่ากินเดี๋ยวไว้ไปซื้อ
chickpea อบ ไอ chickpea อบมั้งเนี่ย
ใช่แล้วถามเขาว่าต่างกันตรงไหน
ชิคพี
ก็สีเหลืองกับสีขาวไง
เออ
โอ้โหตอบกวนจีนมาก
นี่ไงดูดิ มีสีขาวแถมให้มาสองอันหนึ่งอัน แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งอันนะ
อยากลองอันนี้จัง
เออ
chickpea สิบสองสิบหกลีลาต่อหนึ่งกิโลซื้อมาสี่สามร้อยกว่ากรัมห้าเหรียญห้าลีลาแล้วก็เดี๋ยวก่อนหมดแล้วอะของตัวเองอ๋อของตัวเองนะ
เลยเดี๋ยวต้องแกะ
เดี๋ยวก่อน
อืม หมดแล้ว
แล้วก็มีได้ไงของฝากนั่นก็เป็น
หมดแล้ว
อ่าให้ดูของฝากก่อน
ของฝาก
ของฝากไม่ยังไม่รู้ว่าจะฝากใคร แต่ก็
เป็น Turkish Delight
เป็น Turkish Delight นะครับสองอันสองกล่อง
อืมแล้วเขาซีลให้อย่างดีด้วยนะ
ซีลให้อย่างดีคือหนึ่งอันไออันนี้ซีลให้แบบว่า
เออ ห่วยห่วย
กากตดมาก
เวอร์เวอร์
กากมากอ่าโอเค
อ่าแล้วก็ดูกาแฟสิ
เดี๋ยวก่อนอ่า
ได้กาแฟมา
เดี๋ยวค่อยใส่
ง่วงแล้วนะ
ก็อันนี้กาแฟยี่ห้อนี้
เขาบอกดังมากอ่านไม่รู้เรื่องอะไรไม่รู้มัมเมดเอฟเฟนดี้
คูรู คูรูคาเฟซี่
ต่อแถวกัน
เมเมดเอเฟนดี
อ่ะ มีเว็บไซต์ด้วย
ครับ
มีเว็บไซต์ทั้งคู่เลยไม่เคยเปิดเลยเดี๋ยวต้อง
อืม
นี่ครับ
ลองเปิด
อันนี้กาแฟบดแล้ว 250 กรัม
อืม
หอมกลิ่นเป็นเอกลักษณ์มากกาแฟ Turkish
กลิ่นเปรี้ยวๆแล้วก็
อืม
ซื้อมาสองห่อ
แล้วคือเขามีกรรมวิธี
ใช่
15
การการทำกาแฟของเขานะ
นี่ ขอโทษนะคะเดินเข้า
ไม่ได้ไม่ใช่เหมือนเอสเปรสโซ่ใช่ไหมมันต้องเอาทั้ง
มันก็คล้ายๆกันแต่ว่ามันใช้ทั้งกากเลย เพราะว่าถ้าเกิดเอสเปรสโซ่เนี่ยจะแยกกากกับน้ำคนละส่วนให้ความร้อนดันน้ำออกมาเป็นนั่นแหละ
อ่า
โดยการอันนี้ก็เลยซื้อทั้งชุดมาเลย
ของ
มีตัวกาต้มกาแฟแล้วก็เซตตัว
แก้ว
แก้วแล้วก็จานรองแล้วบวกกาแฟอีก 250 กรัม
อืม
นะครับ อันนี้ก็เท่าไหร่วะ 40 40 ก็
สี่สิบ
5 4 20
แปดร้อย
อ๋อ แปดร้อยสี่คูณสอง
โอ้ยตกเลขเรา
อ่าสี่คูณสองคือแปดร้อย
เออ
ก็ปกติตัวเนี้ยขายกันอยู่ตั้งแต่ห้าเหรียญไปจนถึงยี่สิบห้าลีราจนถึงยี่สิบลีราแต่มันมันก็ดูดีนิดนึง
เออ
ยังให้ฉัน
อืมเนาะ
ก็เลยซื้อทั้งเซตเลย
อืม
ครับหมดละแค่นี้วันนี้
อ่า ส่วนของเราเราไม่ได้ซื้ออะไรเลย เราซื้อแค่ เอาคนนี้ของเราของเราเสียน้ำเอามาทิ้งไว้นี่นะนี่ของเราของเราคือพรุนหนึ่งกิโลเท่านั้น มีสองอัน เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าเราจะซื้ออะไรไปฝากใคร เดี๋ยวเก็บของก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปเที่ยวราตรีถ้ามีเวลา
โอ้ยมี
ไม่ใช่เขาเรียกว่าถ้ามีแรงบ๊ายบายง่วง
อันนี้ฝาก
ต้องแยกกระเป๋ากันเลยสงสัยจะไม่ไหวกระเป๋าใบเล็กเนี่ย。